ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ด ณ ทะเลทรายทางทิศตะวันตกของประเทศจีน กลุ่มทหารรับจ้างจากยุโรปกำลังถูกไล่ล่าจากพวกโจรทะเลทรายที่กำลังต้องการปล้นม้าและเสบียงของพวกเขา เมื่อวิลเลียมการิน ตัวเอกของเรื่องเห็นว่าขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ พวกเขาจะตายกันหมด เขาจึงสั่งให้ตัดเชือกปล่อยม้าส่วนหนึ่งแยกจากขบวน เพื่อหลอกล่อให้กลุ่มโจรทะเลทรายตามม้าเหล่านั้นไป เมื่อพวกมันหลงกล กลุ่มของวิลเลียมจึงขี่ม้าหนีไปอีกทาง และพักค้างแรมอยู่บริเวณขอบหน้าผา เพื่อปรึกษากันว่าในวันพรุ่งนี้ พวกเขาจะทำภารกิจตามหาดินระเบิดต่อ หรือว่าจะยอมแพ้แล้วกลับไปที่เรือ ซึ่งความเห็นก็แบ่งออกเป็นสองฝั่ง แต่สุดท้ายพวกเขาก็ลงมติกันว่าจะเดินทางไปยังทิศเหนือ เพื่อทำภารกิจต่อไป หลังจากนั้นพวกเขาก็มาตรวจสอบสัมภาระที่เหลืออยู่ และตัดสินใจทิ้งสิ่งของที่ไร้ประโยชน์ รวมไปถึงแม่เหล็กขนาดเท่าก้อนหิน แต่วิลเลียมก็ตัดสินใจเก็บมันเอาไว้ เพราะมองว่าอย่างน้อยมันก็ใช้ทำเข็มทิศได้ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่วิลเลียมและทาวากำลังปรึกษากันเกี่ยวกับการทิ้งคนบาดเจ็บเอาไว้ที่นี่ จู่ๆกลับมีบางสิ่งพุ่งเข้าไปโจมตีสองคนนั้นจนหายไปในพริบตา และทิ้งไว้เพียงรอยเลือดของทั้งคู่เอาไว้เท่านั้น วิลเลียมและทาวาจึงหยิบดาบออกมาป้องกันตัว ก่อนที่จะมีอสูรกายตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาโจมตี และถูกคมดาบจากวิลเลียมสังหารจนมือขาด ทั้งสองคนจึงตัดสินใจรีบหนีออกไปจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ พร้อมกับหยิบมือของอสูรกายติดมาด้วย สองวันหลังจากนั้น ทั้งสองคนพบว่ากลุ่มโจรทะเลทรายยังคงไล่ล่าพวกเขาอยู่ ทั้งคู่จึงรีบขี่ม้าหนีพวกมันอีกครั้ง จนกระทั่งมาหยุดชะงักอยู่ที่กำแพงขนาดใหญ่ ที่มีทหารนับพันยิงธนูลงมาอยู่ทั้งสองคนเอาไว้ เมื่อกลุ่มโจรทะเลทรายถอยกลับไป ทั้งสองคนจึงตัดสินใจมอบตัวกับกลุ่มทหาร เพราะมองว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะปลอดภัยกว่าการหันกลับไปสู้กับพวกโจรเหล่านั้น เมื่อเรื่องนี้ถึงหูแม่ทัพหลิน เธอจึงรีบเดินทางมาดูสองคนนี้ด้วยตาของตัวเอง และต่างพากันตกตะลึงที่ได้พบว่าทั้งคู่พกแขนของอสูรกายติดมาด้วย เธอจึงเข้ามาสอบถามวิลเลียมด้วยภาษาอังกฤษ ว่าทั้งสองคนเป็นใครและมีแขนของอสูรกายได้ยังไง ก่อนที่วิลเลียมจะสารภาพกับเธอว่าเขากับทาวาเป็นพ่อค้าที่มาจากฝั่งตะวันตก ส่วนแขนของอสูรกายก็มาจากการที่เขาถูกมันจู่โจมเมื่อคืนก่อน ในตอนแรกแม่ทัพหลินไม่เชื่อว่าวิลเลียมพูดความจริง เธอจึงไปเสนอกับแม่ทัพใหญ่ว่าควรกำจัดสองคนนี้ไปเพื่อรักษาความลับบางอย่าง แต่กุนซือหวังกลับมองว่าสิ่งที่สองคนนั้นพูดมีเค้าว่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะที่ดาบของเขายังมีเลือดสดๆของอสูรกายติดอยู่เลย ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังหารือกันเกี่ยวกับอนาคตของทั้งสองคน จู่ๆกลับมีทหารวิ่งเข้ามารายงานด้วยความตื่นตระหนก ว่าข้างนอกกำลังถูกโจมตีจากเทาเทีย หรืออสูรกายที่โจมตีวิลเลียมกับพรรคพวกเมื่อคืนก่อน แม่ทัพใหญ่จึงสั่งให้จับวิลเลียมและทาวาไปขังเอาไว้ก่อน พร้อมกับสั่งให้ทหารทุกนายรีบไปประจำจุดของตัวเองให้เร็วที่สุด ในระหว่างทางวิลเลียมสงสัยว่าเทาเทียที่พวกเขาหมายถึงมันคือตัวอะไรกันแน่ กุนซือหวังจึงบอกแค่ว่ามันคืออสูรกายที่พระเจ้าส่งลงมาลงโทษมนุษย์ทุกๆหกสิบปี แต่เขาจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังทีหลัง ถ้าหากพวกเขาสามารถรอดไปจากการจู่โจมในครั้งนี้ได้ ในระหว่างนี้เหล่าทหารร้อยพันชีวิต ต่างพากันเตรียมพร้อมรับมือสัตว์ประหลาดด้วยความรวดเร็วและเป็นระเบียบ คล้ายกับว่าพวกเขาฝึกซ้อมกันมาหลายสิบปี เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้วันเดียว นอกจากนี้พวกเขายังมีอาวุธขนาดเล็กและใหญ่ติดตั้งเอาไว้บนกำแพงอีกด้วย ส่วนสีสันของชุดที่ทหารใส่ก็จะแตกต่างกันไปตามหน้าที่ความรับผิดชอบ อย่างเช่นสีดำก็จะเป็นทหารราบ สีแดงเป็นพลธนู และสีฟ้าเป็นทหารหญิงเป็นต้น เมื่อพวกเขาเตรียมตัวเสร็จ เสียงฝีเท้าของสัตว์ประหลาดนับหมื่นตัว ก็ค่อยๆกรูกันเข้ามาที่กำแพงของพวกเขา แม่ทัพใหญ่จึงสั่งการให้ยิงอาวุธทางไกลออกไปต้านพวกมันเอาไว้ก่อน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยระเบิดหินติดไฟและลูกธนูนับพันจากพลธนู เมื่อสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาจนถึงหน้ากำแพง แม่ทัพใหญ่จึงสั่งให้หน่วยกระเรียนที่เป็นทหารหญิงเริ่มทำการโจมตี โดยวิธีการคือพวกเธอจะกระโดดลงไปจู่โจมพวกมันด้วยหอก ก่อนที่จะมีทหารดึงเชือกพวกเธอกลับขึ้นมายืนอยู่ข้างบนอีกครั้ง ซึ่งก็แน่นอนว่ามีหลายคนที่รอดขึ้นมาได้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่โชคร้าย กลายเป็นทหารของพวกมันอยู่ข้างล่าง ในขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด วิลเลียมและทาวา ก็สังเกตเห็นว่าที่นั่นมีชาวยุโรปคนหนึ่ง อยู่ที่นั่นก่อนพวกเขาและไม่ถูกมัดมือ ทั้งคู่จึงเห็นตรงกัน ว่าชายคนนั้นอาจจะช่วยให้พวกเขาหนีออกไปจากที่นี่ได้ ขณะเดียวกัน ในตอนนี้พวกเขาสังเกตเห็นว่าอสุรกายเทาเทีย มันมีราชินีที่คอยบัญชาการอยู่เบื้องหลัง แม่ทัพใหญ่จึงสั่งการให้ทหารโจมตีราชินีทันที แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อเห็นว่าพวกมันมีวิธีปกป้องราชินีของพวกมันเป็นอย่างดี นอกจากนี้ราชินีของพวกมันยังเริ่มส่งสัญญาณให้เทาเทียทุกตัวทำการจู่โจมขั้นเด็ดขาด ซึ่งนั่นจะทำให้พวกมันทุกตัวกรูกันขึ้นไปบนกำแพงอย่างไม่กลัวตาย และกระโดดขึ้นไปทำร้ายทหารที่อยู่บนนั้นอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นท่าไม่ดี วิลเลียมจึงสั่งให้ทหารคนหนึ่งหยุดสนใจพวกเขาและรีบไปจัดการสัตว์ประหลาดได้แล้ว ก่อนที่พวกเขาจะส่งสัญญาณให้ชายที่เป็นคนยุโรปเข้ามาแก้มัด เพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยชาวจีนที่นี่สู้กับพวกมัน เมื่อทั้งสองคนเป็นอิสระ พวกเขาจึงรีบเข้าไปโชว์ฝีมือกำจัดสัตว์ประหลาดอย่างไม่หวาดกลัว ซึ่งทั้งสองคนใช้ความเป็นทีมเวิร์กที่ต่อสู้ด้วยกันมานาน ในการกำจัดสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างบนไปอย่างง่ายดาย ไม่นาน ราชินีของพวกเทาเทียก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามีการสูญเสียกำลังทหารไปมากเกินไป มันจึงส่งสัญญาณให้เทาเทียทุกตัวถอยทัพกลับไปก่อน ในขณะที่ฝั่งของวิลเลียมและทาวา ก็ได้รับคำขอบคุณจากแม่ทัพใหญ่ ที่ทั้งคู่ช่วยชีวิตทหารของพวกเขาจากเทาเทียเมื่อสักครู่ ในคืนนั้น แม่ทัพใหญ่เริ่มตระหนักได้ว่าพวกเทาเทีย มันก็วิวัฒนาการและฉลาดขึ้นเฉกเช่นเดียวกันกับมนุษย์ ดังนั้นเขาจึงสั่งการให้แม่ทัพหลินเตรียมตัวรับมือกับพวกมันอีกครั้ง พร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้ปล่อยตัววิลเลียมและทาวาเด็ดขาด เพื่อรักษาความลับของที่นี่เอาไว้ ขณะเดียวกัน ชาวยุโรปชื่อว่าบัลลาดได้เข้ามาปลุกวิลเลียมและทาวา เพื่อสอบถามถึงจุดประสงค์ของการมาที่นี่ของทั้งสองคน ซึ่งปรากฏว่าบัลลาดเองก็เป็นพ่อค้าที่มาตามหาดินระเบิดเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว แต่เขาก็ถูกพวกคนจีนจับเอาไว้ที่นี่ และไม่ยอมปล่อยให้เขาไปไหนจนกระทั่งตอนนี้ บัลลาดเผยว่าที่นี่คือสถานที่ที่เก็บดินระเบิดเอาไว้ และเขาก็มองว่าการมาถึงของทั้งสองคน อาจจะช่วยให้พวกเขาหนีออกไปจากที่นี่พร้อมดินระเบิดได้ ในเช้าวันต่อมาวิลเลียมและทาวาอาบน้ำแต่งตัวใหม่จนสะอาดสะอ้านและได้รับการปรบมือต้อนรับจากแม่ทัพใหญ่และเหล่าทหารอย่างสมเกียรติจากนั้นแม่ทัพใหญ่ก็ได้ขอให้ทั้งคู่โชว์ฝีมือให้กับเหล่าทหารดูเป็นบุญตาอีกครั้งซึ่งทั้งสองคนก็ได้เลือกโชว์ที่ทั้งคู่ชอบฝึกซ้อมกันอยู่เป็นประจำจนทำให้ทุกคนที่นั่นต่างพากันตกตะลึงในความแม่นยำของวิลเลียมต่อมาในขณะที่พวกเขากำลังนั่งกินข้าววิลเลียมก็ได้รู้ความจริงว่าบัลลาดเป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้แม่ทัพหลินมาตลอด ยี่สิบห้า ปีแต่เธอก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงจับตัวบัลลาดเอาไว้ที่นี่นานขนาดนั้นนอกจากนี้วิลเลียมยังเผยว่าเขาอยู่บนสนามรบมาตั้งแต่เด็กโดยเริ่มจากการเป็นเด็กเก็บศพและค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนกระทั่งเป็นพลธนูของกองทัพอีกทั้งเขายังเคยรบมาแล้วหลายสมรภูมิซึ่งนั่นจะทำให้เขามีประสบการณ์และไม่เกรงกลัวสิ่งใดแม้กระทั่งสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ขณะเดียวกันทาวาและบัลลาดก็กำลังวางแผนกันว่าในคืนนี้พวกเขาทั้งสามคนจะหนีออกไปจากที่นี่พร้อมกับเตือนให้ทั้งคู่ระวังแม่ทัพหลินให้ดีเพราะเธอเป็นผู้มีอำนาจของที่นี่และอาจจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้วิลเลียมเปลี่ยนใจ หลังจากนั้นแม่ทัพหลินก็ทดสอบความกล้าของวิลเลียมด้วยการท้าให้เขากระโดดแท่นลงไปยังพื้นข้างล่างซึ่งมีความสูงประมาณตึกร้อยชั้นแต่เมื่อเห็นว่าวิลเลียมเริ่มลังเลเธอจึงสอนภาษาจีนให้กับเขาหนึ่งคำซึ่งความหมายของมันแปลว่าความไว้ใจโดยเธอบอกว่าแม่ทัพทุกคนรวมถึงทหารที่นี่ปกครองกันด้วยคำคำนี้เพราะถ้าหากพวกเขาไม่ไว้ใจกันและกันกองทัพก็จะแตกเป็นเสี่ยงและนั่นอาจจะทำให้อาณาจักรของที่นี่ล่มสลายแต่วิลเลียมก็ปฏิเสธที่จะกระโดดลงไปไม่ใช่เพราะว่ากลัวแต่เขาเผยว่าสาเหตุที่เขามีชีวิตอยู่ได้มาจนถึงตอนนี้มันเป็นเพราะว่าเขาไม่ไว้ใจใครง่ายๆต่างหาก ในคืนนั้นบัลลาดได้แสดงให้ทั้งสองคนเห็นถึงอานุภาพของดินระเบิดที่สามารถทำลายได้แม้กระทั่งกำแพงหนาๆของที่นี่พร้อมกับบอกว่าที่นี่มีอาวุธมากมายที่คนจีนซ่อนเอาไว้ต่อกรกับพวกเทาเทียดังนั้นแผนของพวกเขาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจู่โจมจากเทาเทียอีกครั้งทั้งสามคนก็จะอาศัยตอนที่ทหารทุกคนขึ้นไปรวมตัวกันด้านบนเพื่อเข้าไปทำการขโมยดินระเบิดและขี่ม้าหลบหนีออกไป ต่อมากุนซือหวังได้เรียกวิลเลียมกับทาวามาพบเพราะเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เทาเทียอ่อนแรงขณะต่อสู้คือหินแม่เหล็กก้อนนี้ซึ่งถ้าหากทฤษฎีของเขาถูกต้องนั่นอาจจะทำให้พวกเขาสามารถต่อกรกับพวกเทาเทียได้โดยกุนซือหวังได้เล่าให้ทั้งคู่ฟังต่อจากที่ติดค้างเอาไว้ว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนได้มีฮ่องเต้องค์หนึ่งนำความทุกข์เข็ญมาสู่ราษฎรชาวจีนดังนั้นสวรรค์จึงส่งอุกกาบาตลูกหนึ่งมาพุ่งชนภูเขาจนเกิดเป็นสีเขียวก่อนที่จะมีอสูรกายเทาเทียออกมาอาละวาดทุกๆหกสิบปีเพื่อเป็นการลงโทษต่อมนุษย์ผู้โลภมากนอกจากนี้พวกเทาเทียมันยังมีราชินีตัวหนึ่งที่คอยสั่งการอยู่เบื้องหลังโดยพวกสมุนจะเป็นผู้นำอาหารไปป้อนให้แก่ราชินีเพื่อที่มันจะได้ออกลูกหลานออกมาเพิ่มจนกระทั่งจำนวนของพวกมันมีมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวซึ่งถ้าหากปล่อยเอาไว้แบบนี้ต่อไปพวกเทาเทียก็จะทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆและอาจส่งผลให้พวกมันออกโจมตีไปทั่วทุกมุมของโลก ในขณะเดียวกันแม่ทัพใหญ่ได้รับรายงานว่ามีทหารถูกเทาเทียตัวหนึ่งบุกเข้ามาทำร้ายจนตายพวกเขาจึงนำกำลังทหารเข้าไปต่อกรกับมันโดยไม่รู้ว่านั่นเป็นกับดักที่เทาเทียตัววางเอาไว้เพื่อที่จะโจมตีพวกเขาจากทางด้านหลังซึ่งนั่นส่งผลให้แม่ทัพใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะต้องการจะปกป้องแม่ทัพหลินแต่เพียงไม่นานแม่ทัพใหญ่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาจึงมอบหมายให้แม่ทัพหลินเป็นผู้นำสูงสุดคนต่อไปก่อนที่เขาจะค่อยๆหมดลมหายใจและตายไปอย่างน่าเศร้า หลังจากที่งานศพของแม่ทัพใหญ่เสร็จสิ้นลงไปอย่างสมเกียรติ แม่ทัพหลินพร้อมขุนนางคนอื่นๆก็มาวางแผนและตั้งข้อสังเกตจากตำนานที่เคยถูกจารึกเอาไว้ว่าบางทีแม่เหล็กอาจจะเป็นสิ่งที่รบกวนสัญญาณจากราชินีที่ส่งมาถึงเทาเทียจนทำให้ตอนนั้นพวกมันถูกวิลเลียมและทาวาสังหารไปอย่างง่ายดายซึ่งวิลเลียมก็ได้เสนอให้พวกเขาจับตัวของเทาเทียมาสักตัวเพื่อทำการทดลองให้หายสงสัยพร้อมกับเสนอไปว่าให้พวกเขาใช้วิธีเดียวกันกับที่ชาวสเปนใช้จับปลาวาฬหลังจากที่การวางแผนจบลงทาวาก็ได้เรียกวิลเลียมเข้ามาเตือนสติว่าเขาควรหยุดสนใจเรื่องนี้และเตรียมพร้อมที่จะหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้แล้วเพราะโอกาสของพวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งดังนั้นเขาควรเลิกทำตัวเป็นฮีโร่และหันมาช่วยพวกเดียวกันขโมยดินระเบิดออกไปจากที่นี่ดีกว่า ต่อมาในขณะที่เหล่าทหารกำลังเตรียมยาสลบลงไปบนธนูเพื่อให้พร้อมสำหรับการจับตัวเทาเทียมมาทำการทดลองก็ได้มีทหารราบคนหนึ่งกลัวจนตัวสั่นจนถูกขุนนางไล่ให้ไปทำงานอยู่ในห้องครัวในขณะนั้นวิลเลียมเองก็ได้หาจังหวะเดินกลับไปหาทาวาเช่นกันโดยไม่รู้เลยว่าในขณะนั้นบัลลาดกำลังวางแผนจะหนีออกไปจากที่นี่กับทาวาเพียงสองคน ขณะเดียวกันในตอนนี้อสูรกายเทาเทียได้กระโดดขึ้นมาโจมตีทหารไปจำนวนหนึ่งแม่ทัพหลินจึงส่งหน่วยพลีชีพลงไปต่อกรกับพวกมันพร้อมกับสั่งให้เปิดใช้งานกงจักรพิฆาตที่อยู่ข้างล่างเมื่อจำนวนของเทาเทียเริ่มมากพอแม่ทัพหลินจึงสั่งยิงปืนฉมวกที่ทายาสลบเอาไว้ใส่พวกมันซึ่งก็มีหลายตัวที่หลุดออกมาได้แต่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่เหมือนจะติดกับของพวกเขาแล้วขณะเดียวกันวิลเลียมที่ยืนคิดไตร่ตรองอยู่นานในที่สุดเขาก็เปลี่ยนใจและหันกลับไปช่วยคนจีนดึงเทาเทียขึ้นมาข้างบนโดยเขาได้แนะนำให้รอยาสลบทำงานและยิงปืนระเบิดลงไปจำกัดพื้นที่ของพวกมันเอาไว้ก่อนเมื่อพวกเขาเห็นว่าเทาเทียตัวนี้กำลังจะหลุดไปได้ในอีกไม่ช้าวิลเลียมจึงตัดสินใจกระโดดลงไปข้างล่างและได้รับความช่วยเหลือจากธนูกรีดร้องของแม่ทัพหลินซึ่งจะส่งเสียงร้องตอนที่เทาเทียกำลังวิ่งช่วยให้วิลเลียมรู้ตำแหน่งของพวกมันได้เมื่อวิลเลียมลงมาถึงข้างล่างเขาจึงค่อยๆล่ามโซ่ไว้กับตัวของเทาเทียที่หมดสติและส่งสัญญาณให้ทหารดึงร่างของมันขึ้นไปแต่ทว่าในขณะนั้นได้มีเทาเทียสองตัวกระโดดเข้ามาโจมตีวิลเลียมอย่างไม่ทันตั้งตัวแต่โชคยังดีที่ทาวาได้กระโดดเข้ามาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ได้อย่างฉิวเฉียดจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันกำจัดเทาเทียที่เหลืออยู่แต่เนื่องจากจำนวนของพวกมันที่มีมากเกินไปวิลเลียมจึงส่งสัญญาณให้แม่ทัพหลินยิงระเบิดลงมาจนทำให้ทั้งสองคนถูกลูกหลงและหมดสติไปด้วย เมื่อทุกอย่างสงบลงวิลเลียมก็ถูกพาตัวไปรักษาและได้รู้ข่าวจากแม่ทัพหลินว่าพวกเขาจับตัวของเทาเทียไว้ได้สำเร็จส่วนทาวาเพื่อนของเขาก็ปลอดภัยดีต่อมาเมื่อพวกเขานำก้อนหินแม่เหล็กมาทำการทดสอบกับเทาเทียที่จับมาได้ทุกคนก็เห็นว่าสิ่งที่กุนซือเคยพูดไว้มันคือเรื่องจริงที่ว่าเทาเทียจะอ่อนแรงเมื่อมันขาดการเชื่อมต่อจากราชินี ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงตัดสินใจส่งเทาเทียตัวนี้ไปยังเมืองหลวงเนื่องจากเป็นกฎที่ถูกเขียนเอาไว้ถึงแม้ว่ากุนซือหวังจะไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนั้นก็ตามขณะเดียวกันวิลเลียมได้เข้ามาดูอาการของทาวาแต่เขากลับถูกทาวาตำหนิและดูถูกที่เขาหลงลืมภารกิจของตัวเองและมัวแต่เสียเวลากับการทำตัวเป็นฮีโร่เพื่อให้แม่ทัพหลินประทับใจซึ่งนั่นถึงกับทำให้วิลเลียมโกรธจนเลือดขึ้นหน้าแต่เขาก็พยายามตั้งสติและเดินจากไปด้วยความฉุนเฉียว ในเวลาต่อมาเมื่ออสุรกายเทาเทียเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทาวาและบัลลาดจึงเตรียมตัวที่จะหลบหนีออกไปจากที่นั่นเพียงสองคน พวกเขาได้ทำลายประตูที่เก็บดินระเบิด และเข้าไปค้นสิ่งที่ต้องการด้วยความเร่งรีบ ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกขัดขวางโดยวิลเลียมที่เข้ามาช่วยให้ทาวาอยู่และร่วมต่อสู้ร่วมกับเขาที่นี่ แต่ไม่ว่าจะอ้อนวอนยังไง ทาวาก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ แถมยังปล่อยกับดักลงมาทำร้ายวิลเลียมจนสลบ ก่อนที่ทั้งคู่จะรีบขนดินระเบิดและหนีออกไปจากที่นั่นได้สำเร็จ ขณะเดียวกันแม่ทัพหลินพร้อมทหารพบว่าพวกเทาเทียมันได้แอบเจาะกำแพงของพวกเขามาโดยตลอด ซึ่งกุนซือหวังคาดว่าพวกมันต้องการไปที่เมืองหลวงเพื่อตามหาเพื่อนของมันอีกตัวที่ถูกจับตัวไป แต่เนื่องจากการเดินทางไปที่นั่นมีระยะไกลและอาจใช้เวลานานกว่าสองวัน ดังนั้นแม่ทัพหลินจึงตัดสินใจว่าจะเดินทางผ่านทางอากาศ เพื่อที่จะไปให้ถึงที่นั่นก่อนที่เมืองหลวงจะถูกพวกมันโจมตีซะก่อน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ในที่สุดเทาเทียตัวนั้นก็เดินทางมาถึงเมืองหลวง และได้รับความสนใจอย่างมากจากฮ่องเต้ ในขณะที่กำแพงเมือง วิลเลียมก็ถูกทหารจับตัวเอาไว้ เพราะเชื่อว่าเขาคือคนที่มีส่วนรู้เห็นกับการหลบหนีของทาวาและบัลลาด ซึ่งนั่นถึงกับทำให้แม่ทัพหลินโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และไม่ยอมฟังคำอธิบายจากวิลเลียม ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะฟังดูสมเหตุสมผลก็ตาม แต่โชคดีที่มีทหารนายหนึ่งเข้ามาปกป้องวิลเลียม และสาบานว่าสิ่งที่วิลเลียมพูดคือความจริง เพราะตอนนั้นเขาได้แอบสังเกตการอยู่ห่างๆ และได้ยินตอนที่วิลเลียมพยายามห้ามสองคนนั้น แม่ทัพหลินจึงเริ่มใจเย็นลง และสั่งให้ขังวิลเลียมเอาไว้ก่อน จนกว่าพวกเขาจะจับหัวขโมยสองคนนั้นกลับมาที่นี่ได้ ที่ฝั่งของทาวาและบัลลาด ในตอนนี้ทั้งคู่ขี่ม้าหนีออกมาไกล และกำลังสับสนว่าจะเดินทางไปที่ไหนต่อดี ซึ่งบัลลาดก็ได้แนะนำให้ทาวาขึ้นไปสำรวจเส้นทางอยู่บนภูเขา ก่อนที่เขาจะใช้โอกาสนี้หักหลังทาวา และขี่ม้าหนีไปพร้อมกับดินระเบิดเพียงคนเดียว ขณะเดียวกันที่กำแพงเมือง เหล่าทหารเริ่มออกเดินทางด้วยโคมลอยฟ้าขนาดใหญ่ โดยใช้ประโยชน์จากลมที่ช่วยพัดพาพวกเขาไปยังเมืองหลวง ซึ่งก็แน่นอนว่าการเดินทางด้วยวิธีนี้ล้วนมีอุปสรรคมากมาย จนทำให้มีทหารหลายนายต้องตกลงมาตาย เพราะบังคับโคมลอยฟ้าไม่เป็น หลังจากที่แม่ทัพหลินออกเดินทางมาไกล วิลเลียมก็ได้รับการปล่อยตัว เนื่องจากแม่ทัพหลินเห็นว่าเขาไม่มีความผิด ดังนั้นเธอจึงมอบอิสระให้วิลเลียม และอนุญาตให้เขาออกไปจากที่นี้ได้ แต่สุดท้ายวิลเลียมก็เปลี่ยนใจ และตัดสินใจเดินทางไปที่เมืองหลวง เพื่อช่วยแม่ทัพหลินต่อสู้กับพวกมันอีกครั้ง ตัดกลับไปที่บัลลาด ในตอนนี้เขาได้ถูกกลุ่มโจรทะเลทรายจับตัวเอาไว้ และพยายามหยิบดินระเบิดออกมาโยนเล่น โดยไม่รู้ว่านั่นอันตรายแค่ไหน จนกระทั่งได้มีดินระเบิดลูกหนึ่งตกลงไปในกองไฟ ซึ่งนั่นจึงทำให้ระเบิดทำงาน และสลายร่างของทุกคนที่นั่นจนเละเป็นจุน ในขณะที่ฝั่งของเมืองหลวง ก็กำลังถูกเทาเทียจู่โจมจนราบเป็นหน้ากลอง แม่ทัพหลินจึงกระโดดลงไปต่อกรกับพวกมัน แต่เนื่องจากจำนวนของพวกมันที่มีมากเกินไป เธอจึงถูกพวกมันล้อมเอาไว้จนหนีไปไหนไม่ได้ แต่โชคดีที่ในขณะนั้นวิลเลียมได้เข้ามาช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ทัน และสามารถดึงเธอขึ้นมาบนโคมลอยฟ้าได้อย่างปลอดภัย ซึ่งกุนซือหวังสังเกตเห็นว่าตอนที่ราชินีมันกำลังกินเหยื่อ พวกเทาเทียตัวอื่นก็จะไม่โจมตี ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามบังคับโคมลอยฟ้าลงไปข้างล่าง และรีบแสดงตัวกับทหารเพื่อขอเข้าไปรายงานตัวกับฮ่องเต้ทันที ในขณะนั้นฮ่องเต้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และตำหนิแม่ทัพหลินที่ปล่อยให้เทาเทียเจาะกำแพงจนทะลุเข้ามาถึงเมืองหลวงได้ แต่กุนซือหวังก็พยายามอธิบายว่าพวกเขาพอมีทางออก เพราะถ้าหากพวกเขาสามารถกำจัดตัวราชินีได้ เทาเทียทุกตัวที่เหลืออยู่ก็จะหยุดอาละวาดในทันที ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงนำเทาเทียที่ถูกจับตัวมามาทำการมัดดินระเบิดเอาไว้รอบตัวโดยแผนของพวกเขาคือการปลุกเทาเทียตัวนี้ขึ้นมากินอาหารที่จัดเตรียมไว้เพื่อที่มันจะได้นำอาหารเข้าไปป้อนแก่ราชินีและพวกเขาก็จะใช้จังหวะนี้ยิงธนูไฟเข้าไปที่ดินระเบิดในตัวของมัน อย่างไรก็ตามในระหว่างทางพวกเทาเทียได้เข้ามาโจมตีเหล่าทหารที่กำลังลำเลียงร่างของเทาเทียออกไปข้างนอกวิลเลียมและแม่ทัพหลินจึงช่วยพวกเขาเอาไว้และสั่งให้เขานั่งพักอยู่ที่นี่ไปจนกว่าภารกิจของพวกเขาจะจบลงแต่ไม่นานก็ได้มีเทาเทียอีกฝูงหนึ่งพยายามวิ่งเข้ามาจู่โจมพวกเขาอีกครั้งทหารคนนั้นจึงทำการพลีชีพเพื่อเปิดทางให้วิลเลียมและแม่ทัพหลินขึ้นไปปกป้องเมืองหลวงจากเทาเทียให้สำเร็จ เมื่อทางสะดวกพวกเขาจึงปลุกเทาเทียตัวนั้นขึ้นมากินอาหารและรอให้มันนำอาหารไปป้อนให้แก่ราชินีซึ่งหลังจากที่แผนของพวกเขาสำเร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนต่อมาพวกเขาจึงหาทางขึ้นไปบนที่สูงเพื่อหาตำแหน่งดีๆในการยิงธนูไฟเข้าไป อย่างไรก็ตามเมื่อวิลเลียมยิงธนูเข้าไปที่เป้าหมายพวกเทาเทียกลับสามารถปกป้องราชินีของพวกมันได้จนทำให้ราชินีเริ่มโกรธและสั่งให้ตามหากลุ่มของวิลเลียมทันทีเมื่อกุนซือวังเห็นว่าเขาน่าจะต้านมันไว้ไม่ไหวเขาจึงโยนหินแม่เหล็กขึ้นไปมอบให้แม่ทัพหลินและทำการพลีชีพตัวเองเช่นกันก่อนที่วิลเลียมจะขึ้นไปหาตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมและยิงธนูเข้าไปอีกครั้งโดยหวังว่าครั้งนี้น่าจะสำเร็จแต่สุดท้ายลูกธนูของเขาก็ถูกพวกมันปัดออกไปอยู่ดีแถมตอนนี้ราชินียังรู้ตำแหน่งของพวกเขาแล้วมันจึงสั่งการให้เทาเทียทุกตัวกระโดดขึ้นไปจู่โจมสองคนนั้นทันที ด้วยเหตุนี้ทั้งสองคนจึงเหลือทางเลือกสุดท้ายนั่นคือการเข้าไปใกล้ตัวของมันให้ได้มากที่สุดโดยทั้งสองคนได้กระโดดออกจากอาคารและโยนหินแม่เหล็กลงไปหยุดการปกป้องของเทาเทียและตามมาด้วยธนูระเบิดที่ขว้างเข้าไปโดนตัวของมันได้อย่างแม่นยำและทำลายราชินีตัวนั้นไปจนไม่เหลือซากซึ่งแรงของระเบิดทำให้วิลเลียมเกือบไม่รอดแต่ก็ยังโชคดีที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากแม่ทัพหลินช่วยดึงเขาขึ้นมาซึ่งหลังจากที่ตัวราชินีตายไปเทาเทียทุกตัวก็กลายเป็นเพียงตุ๊กตาที่ไร้ชีวิตนำพาให้เมืองหลวงกลับมาสงบสุขอีกครั้งและปิดตำนานเทาเทียไปอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อวิลเลียมเดินทางกลับมาถึงกำแพงเมืองเขาก็ได้พบกับทาวาที่ถูกทหารจับตัวกลับมาได้ซึ่งวิลเลียมไม่ได้โกรธเคืองเพื่อนของเขาแต่อย่างใดแถมยังบอกข่าวดีว่าแม่ทัพลินจะไม่เอาโทษที่เขาขโมยดินระเบิดและจะยอมปล่อยให้ทั้งสองคนออกไปจากที่นี่พร้อมกับทหารคุ้มกันเพื่อเป็นการตอบแทนหลังจากที่แม่ทัพลินเข้ามาบอกลาและขอบคุณวิลเลียมสำหรับความกล้าหาญที่เขาเข้ามาช่วยประเทศจีนจากหายนะวิลเลียมและทาวาก็เริ่มออกเดินทางกลับไปที่เรือของพวกเขาและทิ้งไว้เพียงตำนานให้ลูกหลานชาวจีนได้เรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปราศจากความไว้ใจซึ่งกันและกันเมื่อนั้นอาณาจักรก็ย่อมล่มสลายได้ตลอดเวลา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ